สำหรับเพื่อนๆมือใหม่ที่ใช้แอป lumafusion ตัดต่องานนะครับ แล้วก็กำลังมองหาวิธีการใส่ Subtitle ให้กับตัววิดีโอของเพื่อนๆอยู่ ในคลิปนี้เนี่ยผมก็จะมาแชร์เทคนิคหรือวิธีการทำ Subtitle ให้กับวิดีโอให้กับเพื่อนๆทุกๆคนเลยนะครับ วิธีการทำนั้นทำยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา ในการทำ Subtitle นะครับ เพื่อนๆก็จะต้องมีตัวคลิปวิดีโอที่ผ่านการตัดต่อมาเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค ทีนี้ตัวอย่างนี้เนี่ยผมก็นำไฟล์ footage ที่ผมได้ตัดต่อในคลิปที่แล้วนะครับ เป็นไฟล์สำเร็จรูปมาเรียบร้อยแล้วก็โยนลงมาวางไว้ที่ไทม์ไลน์แบบนี้ ในขั้นตอนต่อมาก็ให้เพื่อนๆทำการแยกไฟล์เสียงออกจาก footage ของเพื่อนๆให้เรียบร้อยนะครับ แตะเลือกที่ไฟล์ footage แบบนี้แล้วก็มาที่เครื่องหมายที่แยกเสียงตรงนี้นะครับ จะเห็นว่าตัวเสียงเนี่ยจะถูกแยกออกมาเป็น layer เดี่ยวๆนะครับแบบนี้ แล้วก็สังเกตดูนะครับตัว layer เสียงเนี่ยมันจะมีคลื่นเสียงให้เราได้สังเกตดูนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นประโยชน์ให้กับเราเวลาที่ทำ Subtitle นะครับ วิธีการดู wave เสียงนะครับ ก็สังเกตง่ายๆ ตรงไหนที่เป็นคลื่นเสียงขึ้นมาแบบนี้เนี่ยก็จะเป็นคำพูดของเราที่พูดอยู่นั่นเอง แล้วตรงไหนที่เป็นคลื่นเสียงระนาบเดียวกันแบบนี้ ช่วงนั้นก็จะเป็นช่วงที่ dead air เป็นช่วงที่เราไม่ได้พูดนะครับ ต่อมาเราจะสร้างตัว Subtitle นะครับ ก็ให้เพื่อนๆมาที่เมนู Source ตรงนี้ แล้วก็เลือกที่เมนู Title นะครับ เลือก Preset ข้อความนะครับ แตะค้างแล้วก็ลากลงมาวางทับไว้ที่เลด้านบนของ layer แบบนี้ จากนั้นนะครับเราจะพิมพ์ข้อความ วิธีการพิมพ์ข้อความก็คือให้เพื่อนๆเนี่ยฟังก่อนนะครับ แตะเล่นเพื่อฟังก่อนในข้อความประโยคแรก วิธีการก็ให้เพื่อนๆแตะเข้าไปที่หน้าปรับแต่งนะครับที่ layer ข้อความ แล้วก็พิมพ์ข้อความที่เราฟังไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ จากนั้นก็ทำการเปลี่ยนฟอนต์ให้เป็นฟอนต์ที่เพื่อนๆต้องการนะครับ แล้วก็ปรับขนาดให้เรียบร้อย ปกติการทำ Subtitle เนี่ยนะครับ ผมก็จะเลือกขนาดอยู่ที่ประมาณ สามสิบ สามสิบสอง นะครับ ส่วนตัว จากนั้นก็ให้นำข้อความอันนี้นะครับ ลงมาวางไว้ด้านล่างของคลิปวิดีโอของเพื่อนๆนะครับ วิธีการนำตัวข้อความมาวางไว้ตรงจุดที่เป็นส่วนด้านล่างของคลิปเนี่ยก็ง่ายๆครับ มาแตะที่เครื่องหมายนี้ แล้วก็เลือกลูกศรที่อยู่ด้านล่างตรงกลาง ก็จะเป็นการย้ายข้อความมาวางไว้ตรงตำแหน่งกลางจอนะครับ แต่ว่าจะเป็นส่วนล่างของวิดีโอประมาณนี้ แต่ทีนี้มันจะมีอีกหนึ่งกรณีก็คือเวลาที่ตัวข้อความนี่นะครับ มันอาจจะไปบังส่วนสำคัญบนคลิปวิดีโอของเพื่อนๆนะครับ ตรงนี้ก็อาจจะใช้วิธีการเคลื่อนที่แบบอิสระนะครับ ใช้ตัวดินสอลากวางให้อยู่ในตำแหน่งที่สามารถมองเห็นตัว Subtitle ได้สะดวกนะครับ ประมาณนี้ แล้วก็จะมีอีกหนึ่งกรณีนะครับ สมมติว่าเราย้ายไปตรงไหนไม่ได้ละดูลำบากหมดเลย ก็คือดูไม่ค่อยชัดนะครับ ในกรณีนี้เนี่ยก็จะมีอีกหนึ่งวิธีที่สามารถช่วยได้นะครับ ก็คือใส่พื้นหลังให้กับตัวข้อความ Subtitle ของเรานะครับ วิธีการก็ให้เพื่อนๆแตะที่เครื่องหมายบวกตรงนี้ แล้วก็เลือก shape นะครับ อันที่สอง จากนั้นก็เปลี่ยนสีให้กับตัวพื้นหลังอันนี้นะครับ เป็นสีดำแล้วก็อาจจะปรับแถบ opacity ลงมานะครับ จางๆประมาณสักครึ่งหนึ่งครับ แล้วก็ปรับขนาดให้เล็กลงครับ เท่ากับตัวข้อความใหญ่กว่าตัวข้อความนิดนึงนะครับ เพื่อทำเป็นกรอบหรือพื้นหลังให้นั่นเองสมมุติผมเอาประมาณนี้นะครับทีนี้เนี่ยไอตัวพื้นหลังเนี่ยมันทับตัวตัวข้อความอยู่นะครับ ให้เพื่อนๆยุบตัวแถบเมนูนี้เข้าไปนะครับ แล้วสังเกตจะมีขีดสามขีดอยู่ตรงนี้ แตะค้างครับ แล้วก็สลับที่กัน ตัวพื้นหลังที่เราสร้างขึ้นมาก็จะไปอยู่ใต้ข้อความเรียบร้อยแล้ว เนี่ยก็จะทำให้ตัวข้อความ Subtitle ของเราเนี่ยอ่านได้ง่ายขึ้น โอเค ทีนี้ก็กลับออกไปที่หน้าไทม์ไลน์ครับ เมื่อเสร็จแล้ว ลองแตะเล่นดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ
นี้เราก็จะมาดูวิธีการ
อ่า พอจบคำพูดคำสุดท้ายแล้วเนี่ยครับ แต่จะเห็นว่าตัวความยาวของตัว layer Subtitle ที่เราสร้างขึ้นมาเนี่ยมันยาวกว่าใช่ไหมครับ ก็ง่ายๆครับ แตะที่ท้ายของ layer ข้อความแล้วลากมันกลับมานะครับ ให้อยู่ตำแหน่งเดียวกับคำพูดคำสุดท้ายของประโยคแรกก็คือตรงนี้ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยจะเป็นช่วง dead air เท่านี้ก็เสร็จแล้วครับ ลองแตะเล่นดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ
นี้เราก็จะมาดูวิธีการ
ต่อมาก็ใช้วิธีการ Copy Layer นี้เพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่ง Layer นะครับ วิธีการ Copy ก็คือ แตะที่ตัวไฟล์ข้อความแบบนี้ก่อน แล้วก็แตะที่เครื่องหมายบวกด้านล่างตรงนี้นะครับ จะเป็นการ Copy Layer จากนั้นก็แตะค้างที่ไฟล์แล้วก็ย้ายมันมาวางไว้ตรงตำแหน่งที่เป็นคลื่นเสียงในคำพูดแรกของประโยคต่อมานะครับอลองสังเกตที่คลื่นเสียงดูนะครับ แล้วก็ลองฟัง
ภาพที่เราเข้ามาใน Affinity Photo
ภาพที่เรามีเข้ามาใน Affinity Photo จะจบที่ตรงนี้พอดี ผมก็ย่นกลับมานิดนึง แล้วก็เข้าไปเปลี่ยนข้อความได้เลยถ้าเราเห็นว่าตัวภาพพื้นหลังเนี่ยไอตัวพื้นหลัง background เนี่ย ถ้ามันยาวเกินไปนะครับ เราก็สามารถมาปรับได้ที่ตัวเมนู Scale X นะครับ แตะเลื่อนเข้ามานิดนึงครับ ให้มันพอดีกับตัวข้อความประมาณนี้นะครับ จากนี้ไปเพื่อนๆก็สามารถทำวิธีนี้นะครับ ไปจนจบคลิปของเพื่อนๆนะครับ ความสั้นความยาวก็แล้วแต่คลิปเลยนะครับ ถ้าคลิปยาวก็ต้องใช้เวลาในการทำนิดหนึ่งนะครับ ถ้าคลิปสั้นๆก็ใช้เวลานิดเดียวประมาณนี้ครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับในการสอนทำ Subtitle ให้กับวิดีโอของตัวเราเองนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับทุกๆคนที่เข้ามาชม ไม่ว่าจะเป็นมือใหม่หรือว่าเพื่อนๆที่ใช้งานกันเป็นอยู่แล้ว แล้วก็กำลังมองหาเทคนิคในการใช้งานแอป lumafusion เพิ่มเติมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ เราเจอกันในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ